สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่หมอบลดูดวงถามมาตอบไปมาแล้วนะคะ ใครบ้างกำลังติดตามอยู่ ขอบพระคุณมากนะคะ วันนี้ก็ไม่เป็นการเสียเวลาเช่นเดิม ขอทำนายทายทัก ภาพรวมของคนเกิดราศีสิงห์ คนเกิดราศีสิงห์เป็นคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมถึง ยี่สิบสอง สิงหาคมราศีนี้ก็ จะเป็นคนที่ ชอบสังสรรค์เฮฮา ชอบเป็นที่ยอมรับ ชอบช่วยเหลือคนอื่น นะคะ ก็มักจะ จุกจิกจู้จี้กับคนใกล้ตัวกับคนอื่น ก็พอเป็นบ้าง และมีวีรกรรมวีรกรรมหลายอย่างเป็นคนที่กล้าหาญมากๆนะคะ กล้าคิดกล้าทำ มีไอเดียใหม่ๆอยู่เสมอ คนราศีสิงห์ก็จะเป็นเช่นนี้นะคะ บางทีก็ มีโลกส่วนตัวสูงเช่นเดียวกันนะคะ คนราศีสิงห์นี่ก็จะเป็นคนที่แบบเขาเรียกว่าไงอะนะคะ ภูมิใจตัวเองเหลือเกินนะคะ มักจะมีคิดว่าตัวเองมีอะไรดีตลอดเวลา อันนี้ใครที่ คบกับคนราศีสิงห์ก็ให้ทราบนะคะ ในพฤติกรรมของเขา ใครที่เกิดราศีนี้ก็ท่านเป็นคนภาพรวมอย่างนี้นะคะ ส่วนที่ว่าโดยรวมแล้วเป็นอย่างไรนั้น ต้องเอาเวรเดือนปีเกิดมาดูนะคะ กับแม่หมอบนกันแล้วกันเนาะทำนายแค่คร่าวๆ วันนี้นะคะก็จะทำนายดวงของ เอ่อ คุณไพฑูรย์นะคะนำดวงของลูกชายมาดูนะคะ เพื่ออยากจะทราบดวงลูกชายไปก่อนว่าเขาเป็นอย่างไร พ่อแม่อยากรู้ก่อนว่างั้นเถอะนะคะ ซึ่งก็ไม่เป็นปัญหา แม่หมอบนก็ได้ทำนายแล้วส่งทางเมสเสจให้แล้วนะคะ คุณไพฑูรย์ขอบพระคุณมากค่ะ ลูกชายของคุณไพฑูรย์นะตอนนี้อายุยี่สิบห้าแล้วเนาะเป็นคนเกิดราศีเอ่อเกิด ปีกุล นะคะ เด็กคนนี้เกิดขึ้นมาหน้าตาดีหน้าตาน่ารักนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ขยันซะด้วยนะคะ อาจจะเป็นคนที่มักจะหาช่องทางคืออยู่เฉยไม่เป็นนะคะ มักจะหาช่องทาง ทำอะไรจุกจิกจุกจิกตลอดเวลา หรือเป็นคนที่ อยากทำอะไรตั้งแต่เล็กแต่น้อย เช่นอยากเรียนรู้ อยากทำงาน อยาก หาเงินนะคะ เพื่อรับจ็อบนะคะอันนี้เป็นนิสัยของคน ของลูกชายคุณอยู่แล้วนะคะ เป็นลักษณะ โดยภาพรวมจะเป็นคนที่ เขาเรียกว่าจะ เสียจากบริวารนะคะ หรือว่าจาก มิตรสหายนะคะ มิตรสหายไม่เท่าไหร่ บริวารก็คือคนที่มีอายุน้อยกว่า หรือลูกของเขานะ จะนำมาซึ่งความยุ่งยากมาให้ หรือถ้าเป็นหัวหน้าเขานะเป็นหัวโจกเขาเนี่ย ลูกน้องก็จะนำความ ไม่ดีมาให้ ให้แก้ไขอยู่ตลอดสม่ำเสมอตลอดเวลา โดยเฉพาะในช่วงปีปีนั้นเดือนเดือนนั้นนะคะ อันนี้ก็ได้ทำนายไปแล้วว่าต้องระวังช่วงไหนบ้างนะคะ โดยหลักรวมแล้วจะเป็นคนที่ ไปอยากทำงานอยากเรียนรู้นะคะ แล้วมักจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลืออยู่ตลอดนะคะ เขาเรียกว่าดวงอุปถัมภ์แล้วถ้ามีคู่ก็จะเป็นคนที่มีคู่ที่ มีความรู้นะคะเป็นได้คู่ที่มีความรู้นะคะมักจะ ฝักใฝ่ด้วยตัวเองเป็นคู่ที่ได้รับการ support เป็นคิดความคิดเป็นตรงตัวเองคู่นะคะแล้วก็จะมีเหตุมีผลซึ่งกันและกันอันนี้ ถือว่าคู่สนับสนุนนะคะซึ่งในการที่เขาพบคู่ก็น่าจะได้พบแล้วนะคะก็ได้แจ้งไปทางคุณไพฑูรย์แล้วเนาะว่า เขาเป็นยังไงบ้างนะคะได้คู่ที่ดีนะคะโดยเฉพาะในช่วงที่ตกอายุตรงที่ว่านั้นเป็น เอ่อเป็นดวงที่สมพงษ์กันพอดีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ควรจะเอาดวงคู่ของ แฟนของลูกชายนั้นมาแอบดูสักนิดนึงนะคะว่าเขาเป็นดวงคู่กันจริงหรือไม่นะคะก็เดี๋ยวค่อยดูกันต่อไปนะคะ ตอนนี้ประทานโทษค่ะตอนนี้นะคะก็จะมีน้องที่ถามเข้ามานะคะ คุณที่ถามเข้ามานะคะเรื่องไพ่ยิปซีก็ได้ให้เลือกนะคะแล้วถามคำถามที่ตัวเองอยากทราบซึ่งก็ถามเข้ามานะคะน้องถามเข้ามาว่า อ่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะดวงชะตาถามถึงภาพรวมไปเลยนะคะน้องคนนี้ก็เลยให้หยิบไพ่อธิษฐานด้วยวิธีของแม่หมอบนนะคะ นะคะ น้องได้หยิบไพ่ขึ้นมานะคะ ตัวนี้เลยนะอันนี้เลยนะคะน้องหยิบไพ่ขึ้นมาน้องจะมีความคิดถึงในเรื่องของอดีตเก่าๆคนรักเก่าสถานที่เก่าๆนะคะที่เคยทำหรือที่ทำงานเก่านะคะซึ่งเป็นความคิดอยู่ตลอดเวลา นะคะหรือได้รับการติดต่อจากคนเก่าๆเข้ามาซึ่งก็ยังไม่ happy เท่าไหร่เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคนที่คิดถึงเรื่องนี้ตลอดเวลานะคะถ้าพูดถึงคนรักเก่าก็ยังมีสายสัมพันธ์ที่ตัดกันยังไม่ขาดนะคะถ้าพูดถึงเพื่อนฝูงก็ได้รับการติดต่อกันประปรายนะคะเราเรียกว่าคุณอาจจะได้ไปเยี่ยมเยียนในสถานที่เก่าๆหรือคนเก่าๆได้ปฏิสัมพันธ์กันต่อเนื่องก็เป็นไปได้นะคะ อันต่อมานะคะน้องคนหนึ่งถามเข้ามานะคะว่า ในช่วงนี้นะคะได้ พบปะกับคนผู้นี้เป็นอย่างไรบ้างจะดีหรือไม่นะคะน้องก็ได้หยิบไพ่เข้ามานะคะ อืม ตอนนี้จะถูกถามถึงเรื่องการคบหาคนเยอะนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าคนเรามีหลากหลายนะคะน้องหยิบไพ่ขึ้นมานะคะนั่นแสดงถึงว่าน้องได้พบผู้รู้หรือผู้ที่มีอายุมากกว่านะคะซึ่งสามารถที่ให้ความช่วยเหลือมีความยุติธรรมด้วยนะช่วยเหลือเรานะคะโดยไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรมากนักนะคะไม่ได้สื่อถึงเรื่องนั้นแต่ว่าเขาให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะคะก็เป็นมิตรที่ดีได้นะคะไม่มีพิษมีภัยนะคะแต่ถ้าบุคคลคนนั้นมีดวงชะตาก็นำมาดูได้ค่ะ หมายว่าวันเดือนปีเกิดนะคะต่อไปนี้นะคะ อีกคำถามสุดท้ายนะคะน้องถามอีกท่านหนึ่งถามมาว่ากำลัง จะ ติดต่อเรื่องนี้จะได้หรือไม่ หรือติดต่อ คนนี้นะคะ น้องกำลังอยู่ในช่วงประสานงานอยู่ช่วงที่กำลังติดต่อหรือว่าบริษัทหรือว่าคนที่ติดต่อนะคะหรือทีมที่ติดต่อเป็นทีมงานที่เกี่ยวข้องกับงาน ต่างประเทศงานนอกนะคะหรือจะได้เดินทางนะคะไปนอกนะคะหรือคนที่ติดต่อจะเป็นฝรั่งมังค่าหรือเป็นคนต่างชาตินะคะหรือบริษัทต่างชาตินะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะเป็นเรื่องที่ท้าทายนะคะก็สามารถดำเนินการได้เลยนะคะอาจจะมีอุปสรรคบ้างเล็กน้อยแต่ก็ดำเนินไปก่อนได้นะคะวันนี้นะคะก็ขอขอบพระคุณนะคะน้องๆหรือคุณ คุณทุกท่านที่ติดตามนะคะเข้ามาชมอย่าลืมนะคะเข้ามาติดตามได้ที่ Facebook ของบงกชรัตน์ โฉมสันเทียะที่เป็นภาษาอังกฤษและ ในช่อง YouTube นะคะบงกชรัตน์ โฉมสันเทียะที่เป็นภาษาไทยนะคะซึ่งก็อาจยังไม่มีโปรไฟล์ที่แบบรูปภาพออกมานะคะ <laughs> เอ่อต้องสักนิดนึงนะคะแม่หมอบนก็ยังทำไม่เป็นนะคะในนั้นก็จะทำจะมีแม่หมอบลดูดวงแล้วก็คุณแม่วัยห้าสิบเจ็ดนะ ออกกำลังกายแนะนำเสริมออกกำลังกายแล้วก็ cover เพลงนอกจากนั้นก็จะทำเรื่องอื่นๆเข้ามาเรื่อยๆส่งเข้ามาเรื่อยๆในช่อง YouTube ขอบคุณมากค่ะวันนี้ขอลาเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ